ท่านผู้ชมครับ ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีที่ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นชาติสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ กองทัพไทยได้ปฏิบัติพันธกิจต่างๆ ในฐานะชาติสมาชิกได้อย่างโดดเด่น ทั้งในเรื่องสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพไทย สู่สายตาประชาคมโลกครับ
ช่วงทศวรรษที่ผ่านมา กองทัพไทยได้รับเกียรติให้จัดกำลังเข้าร่วมการปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนสันติภาพภายใต้กรอบขององค์การสหประชาชาติณพื้นที่ความขัดแย้งหลากหลายภูมิภาคหลากหลายครั้ง การปฏิบัติการรักษาสันติภาพครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยก็คือ การเข้าร่วมรักษาสันติภาพในติมอร์ตะวันออก อันส่งผลให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญและโดดเด่นด้านการรักษาสันติภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงภูมิภาคอื่นทั่วโลก รวมถึงยังสร้างชื่อเสียงและประกาศให้นานาชาติได้ประจักษ์ถึงผลงานอันยิ่งใหญ่ของการปฏิบัติหน้าที่ในการสร้างสันติภาพและฟื้นฟูบรรเทาทุกข์เหล่าผู้อพยพและประชาชนชาวติมอร์ตะวันออกของทหารไทย การที่องค์การสหประชาชาติแจ้งกับรัฐบาลไทยรัฐบาลนอกภูมิภาคแอฟริกาเพียงรัฐบาลเดียวถึงการตอบรับกองกำลังทหารราบของไทยจากรัฐบาลซูดานอย่างเป็นทางการสำหรับการเข้าร่วมปฏิบัติการเพื่อสันติภาพครั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นขององค์การสหประชาชาติที่มีต่อขีดความสามารถของกองกำลังของไทย ภารกิจรักษาสันติภาพผสมสหภาพแอฟริกันสหประชาชาติในดาฟูครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่จะต้องสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพความเป็นทหารอาชีพที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพของกองทัพไทยบนดินแดนความขัดแย้งด้านเผ่าพันธุ์ณประเทศซูดาน